สวัดีครับพบกับช่วงแนะนํารถกันอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมาแนะนำาี s u ู u ดีแม็กคันนี้เลยครับเข้าใหม่สดๆเลยครับด้านหน้านะครับมาพร้อมไฟสปอร์ตไลท์นะครับแล้วก็ชุดแต่งด้านหน้านะครับนี่ครับมากันสดๆเลยครับยังไม่ได้ทําอะไรนะครับรอมันลายนี้เลยครับเราพาไปดูรอบคันกันสักนิดตัวนี้ยังไม่ได้ชงนะครับเข้ามาใหม่ๆสดๆเราเอามารีวิวกันให้ดูก่อนเลย เป็นกระบะสี่ประตูนะครับตัวนี้นสวยๆแบบนี้เดี๋ยวต้องผ่านการอาสปากันนิดหน่อยนะครับคันนี้แต่เราให้ดูสภาพก่อนเลยนะครับก่อนที่จะไปสปานะครับสียังสวยอยู่นะครับเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันว่าเป็นยังไงนี่ครับด้านหน้าด้านหน้าจะได้เป็นบอกผ้านะครับนนสวยๆเลยนะครับบอกผ้า ไม่มีรอยขาดรอยยับนะครับพวงมาลัยมัลติฟังชั่นนะครับคันนี้กระจกปักไฟฟ้านะครับแล้วก็กระจกไฟฟ้านะครับแล้วมาพร้อมกับจอ LED นะครับคันนี้จะเป็นรถเกียร์กระปุกนะครับอสไตล์ของรถกระบะเลยนะครับนี้เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันอ๋อมีอย่างหนึ่งมาพร้อมกล้องด้วยครับนี่งกล้อง เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันไปด้านหลังก็จะเป็นเบาะผ้าสวยๆแบบนี้นะครับไม่มีรอยยับรอยขาดนะครับนี่สูงมันให้ดูเห็นๆเลยอ่าเดี๋ยวเปิดดูหน้าเครื่องให้ดูกันสักหน่อยไปครับหน้าเครื่องเลยนะครับสดๆกันเลย นี่ครับเจ้าพันนี้นะครับเพิ่งขับมาเครื่องยังอุ่นๆอยู่เลยเพิ่งขับมาจอดเมื่อสักครู่นี้เองก็มารีวิวกันเลยครับแต่เครื่องยังสวยนะครับขนาดมาใหม่นะครับเครื่องดีครับตัวถังสวยงามโอเคครับนี่ครับ ดูกันเลยว่ารถเข้าใหม่เราคัดมาสวยกันขนาดไหนนะครับส่วนใครกำลังที่มองหารถกระบะอยู่นะครับแล้วก็อยากจับจองเป็นเจ้าของเจ้าคันนี้นะครับติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล,ล่างแล้วก็ลายแอดด้านล่างนะครับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด u b s ส r i b ้กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับ เอมีรถเข้ามาใหม่ๆนะครับรถสวยๆนะครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ